ยามเช้าๆ บรรยากาศยามเช้าๆ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า มาไฮ่มานา มาไฮ่มานาคือเก่ากับบรรยากาศ บรรยากาศสดชื่นครับยามเช้าๆ ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วครับ ตอนนี้ก็สิลองหาฝนเด้อ ฝนบ่ตก ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วครับ ใส่ได้กี่มื้อ มื้อสองมื้อนี่ครับ ข้าวก็เริ่มสิออกเขียวๆ แหน่จักหน่อย บรรยากาศเช้าๆ ปลา ปลา ปอปลา น้ำมันบ่ขึ้น บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นายามเช้าๆ ฝากครับ ใส่ปุ๋ยแล้วได้สองมื้อแล้วครับเนี่ย ข้าวก็เริ่มเขียว สโหนก็เริ่มขึ้น ตั้งข้าว ตั้งสโหนเลยครับตัวนี้ สโหนสิขึ้นก่อนแล้วนะ ขึ้นสูงแล้ว ขึ้นคัก ต้องตัดอีก เครื่องตัดหญ้ามาตัดอีกแล้วครับนี่ สโนว์กำลังขึ้นเลย บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ อากาศ 7 โมงครับ 7 โมง 7 โมงเช้า คนก็ตื่นแล้ว คนบ่ทันได้ตื่น ยามเช้าๆ อากาศยามเช้าๆ ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วครับ ฝนบ่ตกเกือบ 10 มื้อแล้ว น้ำก็เริ่มร่อยหรอ น้ำแห้ง เริ่มแห้ง หม่องใดนาโคก น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับ ฝนตกดีแต่ต้นปี พวกเขาสิใส่ปุ๋ย ฝนก็เริ่มหาย เพราะว่าพายุสิเข้า บ่เห็นเข้าบ่เทื่อ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ เบิ่งท้องฟ้า ท้องฟ้าโล่งสีสวยครับ งาม กับทุ่งนาสีเขียวๆ บรรยากาศยามเช้าๆ มาฝากครับ กับธรรมชาติ ท้องฟ้าสีฟ้าครับ เบิ่งครับ สวยงาม กับธรรมชาติ ต้นมงต้นไม้ อยู่ไฮ่อยู่นาครับ คือเก่า มาไฮ่มานา อยู่นา ใส่ปุ๋ยได้สองมื้อครับ ใส่ปุ๋ยได้สองมื้อ เขาได้ใส่ปุ๋ย ตรงนี้อีกเจ้าหนึ่งนี่ ใส่ปุ๋ยได้อาทิตย์กว่า เกือบ 2 อาทิตย์แล้วนี่ ข้าวสูงแล้ว ข้าวสูง สูงคักสูงแน่ เดือนสิงหา ข้าวสูงขนาดนี้ กว่าสิฮอดข้าวออกฮวง ตุลา พฤศจิกา ข้าวล้มหมดเลยครับ ต้องตัดอีก เดี๋ยวเครื่องตัดหญ้ามาตัดครับ ตัดออกให้มัน อันนี้สโนว์กำลังขึ้น นี่ครับต้นสโนว์นี่ คือดีครับ ต้นสโนนี่ ขึ้นคัก ตัดนี่แตก กิ่งแตกหน่อไปเรื่อย เปิด นกตกใจหมดพุ้นน่ะ โอ้ย ย่างมาแล้วบินออก ตกใจ โอ้ น้ำปิดไว้แล้ว คือแห้ง นี่ใส่ปุ๋ยรอบแรก ให้เขา ก็เริ่มเขียวขึ้นแน่จักหน่อย ได้สองมื้อ เดี๋ยวรอชมอีก มันจักสามมื้อ สามมื้อ สี่มื้อ ถ้าบ่เขียวก็สิได้ใส่อีก เติมใส่อีก หญ้าก็หลาย บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า บรรยากาศยามเช้าๆ มาฝาก ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้ว ทางนี้ยังพอมีน้ำอยู่ครับ อีกหม่องหนึ่ง เฮ็ดนาสองที่ครับ อีกที่หนึ่ง น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว ที่หนึ่งน้ำก็เริ่มแห้ง เฮ็ดนานี่อาศัยฝนอย่างเดียวครับ บ่มีแหล่งน้ำ บ่มีแหล่งน้ำ อีกหม่องหนึ่งบ่มีแหล่งน้ำ ได้ ไอ้หญ้านี่ขึ้นเร็วคัก ไก่กบไก่เขียดนี่ ขึ้นดีคัก นาก็เริ่มฮกแล้วครับ นา ต้องเอาอันนี้ก็มาตัดอีกนี่ ถ้าบ่ตัดข้าวมันก็สูงครับ ข้าวสูง ยามตั้งท้อง ข้าวก็ล้มทับกัน ผลเสียมันก็หลาย อันนี้ครับ ข้าว อันนี้บ่ได้ตัด บ่ได้ตัด เอาไว้หน่อยหนึ่งนี่บ่ได้ตัด เพราะหม่องนี้หม่องน้ำมันไหลมาหม่องนี้ อันนี้มันสิท่วม เลยบ่ได้ตัด ถิ่มไว้ให้มันสูงนะครับ ข้าวบ่ได้ตัดนี่ สูงครับ สูงงาม สูงงาม ช่วงนี้แหละครับ ถ้าเบิ่งไอ้ช่วงออกตั้งท้องนี่ นั่นแหละ มันสิบ่ได้ผล เพราะมันสูงเกิน งามเกิน อันนี้ใบมันก็สิทับกัน พู้นน่ะ เห็นบ่ครับ พู้นโล่งๆ เนี่ย ผู้ใหญ่นั่นน่ะ เราตัดสองมื้อแล้ว เรามาตัดได้สองมื้อ มาตัดใบข้าว อย่าเกิดให้ร่ำให้รวย เกิดที่เลย โอ้ ปลาซิว ปลาซิว ปลาซิวกำลังหลายหลายเลย กำลังหลาย ปลาซิวหลาย เปิ้นน่ะ เปิดพุ้นน่ะ หลายครับคุณ โอ้ หลายครับครับ ปลาซิว ไปหาซื้อไอ้นั่นมาดักแล้ว ซื้อมุ้ง ซื้อมุ้ง หาซื้อมุ้ง หลายครับครับ ซื้อหลายมื้อแล้ว พุ้นน่ะ ปลาซิว ปลากระดี เพิ่นนะ อันนี้เป็นห้วยนะครับนี่ เป็นห้วย ห้วยบ่ลึกหรอกครับ บ่ลึกตัวนี้ ห้วยนี่ ห้วยเข้ามาพู้น น้ำมันจะไหลมาจากพู้น จากเขาพู้น ลงมาจากพู้นทางเทิง ไหลมานี่ ไปครับ บรรยากาศไปเรื่อยๆ สุดแล้วครับ สุดแค่นี้แหละ พื้นที่ทั้งหมด ทั้งหมด 5 ไร่ เฮ็ดบ่หลายครับ เฮ็ด 5 ไร่ 10 ไร่ เฮ็ดหม่องละ 5 หม่องนี้ 5 อีกหม่องหนึ่งอีก 5 10 ไร่ครับ เฮ็ดไว้กิน กินเอง ที่เหลือก็ไว้ขาย โอ้ เขาสูงคักนี่ เบิ่งครับ สูง พุ้นน่ะ ท่วมหัวครับ บ่ตัดก็ อันนี้ บักหอย บักหอยเชอรี่ โตใหญ่คัก โตใหญ่คัก บักหอยเชอรี่ อันนี้ถ้าหลายๆ นี่ครับ มีน้ำนี่ เขากำลังเกิดใหม่ๆ นี่ กัดกินเขาหมดครับนี่ หอยเชอรี่นี่ บักหอย บักหอย บ่หลายครับปีนี้ ทุกปีหลายครับ ปีนี้ใส่อันนั้น ยังได้หาบเอา หลายครับ ปีที่แล้วเขาหาไปขาย ปีที่แล้วหาไปขายกิโลละ 80 บาท ขายต้มขายครับ ก็ต้ม เอาแต่เนื้อ กิโลละ 80 หอยเชอรี่ ซุมื้อนี้กิโลจักบาทบ่รู้ หายากแล้วครับซุมื้อ หายากแล้วหอยเชอรี่ ก็หอยนาก็บ่มี แต่ก่อนนี่หอยนานี่หลายครับ หอยนา ปลาลงปลารดหลายครับ เดี๋ยวนี้สมัยซุมื้อ สมัยรถไถ ก็เอารถไถ รถใหญ่ ตะกบเขียด กบบ่ค่อยเห็น กบนา กบธรรมชาติ แต่ก่อนหลายครับ ทั้งกบทั้งเขียดนี่หลายครับ จั่งซี้นี่มาใส่เบ็ดนี่ ได้กบหลาย ซุมื้อนี่ทั้งยาทั้งหยังครับ พากันฉีดยงฉีดยา ฆ่าหยงฆ่าหญ้า ฆ่าเจ้าของพร้อม ฉีดยงฉีดยาน่ะ บ่ได้ฆ่าหญ้าอย่างเดียวนะครับ ฮอดเจ้าของพุ้น ฉีดแล้วก็กินเจ้าของอีก ย่างมานา มีแผลหน่อยหนึ่งก็เป็นโรคนั่นโรคนี่ ก็ยาฆ่าหญ้า บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ตะเว็นขึ้น ท้องฟ้าโล่งครับ แดดสิฮ้อนอีก เมื่อวานฮ้อนสองมื้อ ฮ้อนมาใส่ปุ๋ยสองมื้อ แดดนี่บ่มีขี้เมฆขี้ฟ้าเลย เมื่อวานฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนแรงๆ เลยเมื่อวาน หัวอีเบิดมื้อนี้ ว่าหัวดีเลย ลงได้อีก น้ำมันมาทางนี้ ไปทางไหนหมดวะ ไหลหมดมื้อหมดคืน นี่ ฮกครับ บ่ได้ตัด คักฮกแน่ หกครับ หก หก บ่ได้ตัด ได้ตัดหญ้า ถอย ถอย หกโพด ย่างไป เครื่องมาตัดแล้วมื้อนี้ จะเอาเครื่องมาตัดหญ้าหน้านี้ออก ว้า โล่งแล้ว ก็ได้ตัด ฮกคักฮกแน่ ไปครับ ย่างต่อ กลับบ้าน ร้อน ร้อน มื้อนี้ร้อนแต่เช้า ร้อนแต่เช้าเลยครับ แดด ตะเว็นเปิดท้องฟ้าครับ ท้องฟ้าโล่งมื้อนี้ แดดคักแดดแน่แหละ แดดร้อนร้อน กับสโน สโนก็กำลังขึ้น ต้นสโน เดี๋ยวสิได้ตัดอีก ตัดอีกรอบหนึ่ง ครับ สำหรับมื้อนี้ ไร่นี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนครับ พ้อกันใหม่มื้ออื่นยามเช้าๆ คือเก่า อยู่ไฮ่อยู่นายามเช้าๆ คือเก่าครับ ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆ สุขๆ ทุกคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับผม